สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ผมอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย ประเทศไทย
ผมอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับบอกผมที คืออยากจะแข่งไงอยากจะแบบอะไรไปอย่างเงี้ยทำไมไม่ได้แข่ง คือนักแข่ง ZLS มันซ้อมกับใส่นัวแล้วมันขึ้น Cheater Detect ก็เลยมารายงานให้แอดมินดิส กูพิมพ์สาระด้วยยิงโง่เออดีมากไอ้เฉิน สรุปมันเกิดนรกอะไรขึ้นอธิบายให้ผมฟังที ขอสาระ ขอสาระนิดนึงขอสาระนิดนึง มันเคยมีเกิดเหตุดราม่ากับทีมผมแล้ว แต่ผมก็บอกว่าในทีมผมว่าใจเย็น ผมนั้นเป็นคนใจเย็นมากที่สุดในทีมละจริงๆ ไม่รู้อ่ะเขาบอกว่าทีมใส่หนวมีคนโดนแบนผมอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนโดนแบนตอนเนี้ย สรุปดูมเดย์เป็นคนโดนแบนใช่ไหม มึงอะแฮกไอ้บัส กูแฮกเข้าอีก คอมกูเนี่ย5 จอเนี่ยมองกูเนี่ยไอ้ก๊อฟเนี่ย stream อัดกูเมื่อวานคนเดียวเลย มันบอกไอ้ตาลว่าตาลเลิกจับ duel แล้วให้ไอ้บัสเถอะ หน้าที่นี้มันไม่เหมาะคนใจตุ๊ดไอ้ก๊อฟพูดขนาดนั้นเลยอะปกติเป็นคนไม่ค่อยพูดนะเว้ย กูบอกเฮ้ยก๊อฟไอ้เหี้ยมึงพูดกับเพื่อนแรงไป แฮกอะไรกันเหรอมาไม่ทันเออผมก็งงอยู่เนี่ย โซเชียลแม่ง toxic ใครไม่ไหวแนะนำให้ห่างจริงครับผม โลกนี้มันไม่ได้สวยหรูอย่างที่พวกหนูหนูคิดนะ มาชอบคนแก่กว่าเหรอ เมื่อวานดูมเดย์ยังมาบิดให้มึงอยู่เลยทีนี้มาบอกลูกคนเดียว ไม่คือกูจะบอกว่า กูโทรหามันเหรอมึงให้กูโทรหามันเหรอ มึงให้กูโทรหามันเลยใช่ปะ กูโทรหามันเองกูโทรเลยเนี่ย ให้มันอธิบาย ฮัลโหล
ครับพี่บัส ครับพี่
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
ไอผมอันนี้พูดอันนี้จริงๆผมไม่รู้สังกัดให้พูดไหมวะพี่แต่ว่าบอกกับพี่เลยเลย
อ่า
คือ ผมว่าดีลูกค้าไปสกิปไว้ที่แล้วมันโดนแบนวันนี้ แต่ตัวหลังครับผมยังเข้าได้อยู่
ตัวหลักมึงคือตัวไหน
ตัวดูเดย์เนี่ยพี่เรียนแต่คือเรื่องมันยาวอะพี่แต่ผมต้องค่อยๆอธิบายอะ
อ่า
พี่จะฟังก็คือตอนแรกผมขายดีนั้นไป ได้มา50,000
อ่า คือยังไงนะ
ผมขายไอ OC ดูเดย์ไปอะพี่
อ่า
ตอนนั้นผมไม่มีตังค์ แล้วผมมีปัญหาเรื่องเงินตอนนั้นแล้วมันจำเป็น
มึง อ่าแล้วมึงขายไปเท่าไหร่
ผมขายได้50,000 ครับเอาตัวนี้ก็ได้ครับ
อ่า
ครับ
แล้วคือมึงขายไป50,000
ใช่พี่เพราะผมเติมไปเยอะเกือบแสนอะแล้วแบบผมอยากได้เงินคืนมา ทำปัญหาส่วนตัวนิดหน่อยพี่
หรอ
ใช่พี่คือจะพูดยังไงวะ นั่นแหละ แล้วก็ พอ เอาอันนี้พี่ไม่เชื่อก็ยังไงก็แล้วแต่พี่ต่อ
อ่า
ในส่วนผมนะแล้วก็ผมก็
อ่า
รอซื้อไอดีใหม่ แบบซื้อประมาณหลักแบบต้นๆพี่หลักหมื่น
มึง มึงขายให้ใครไปมึงขายให้ใครไป
ผมขายไปให้ฝรั่งคนหนึ่ง เป็นต่างชาติเขาโอน Ethereum มาเข้าบัญชีผมแบบเข้า wallet แล้วก็ wallet เข้าบัญชีเดี๋ยวผมเอาสลิปให้พี่ดู
โอนมา50,000ให้มึง
ใช่พี่
โอเค
ใช่แล้วก็ผมก็รอซื้อไอดีใหม่แล้วทีนี้มันก็มีแข่งกันนี้มาพอดี
แล้วมึงเอารหัส รหัส
ครับ
รหัสไอ้ลูกค้าไป scrim
ครับ
กี่รอบ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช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 ่คืออย่างนี้ อ่าคือผมอะ รับบูธอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะพี่แต่แบบผมมันพูดไม่ได้ไง
อ่า
จะรู้อยู่พี่ก็เลยแบบแต่คือในคนในทีมมันรู้ว่าผมรับบูธมา
อ่า
แล้วก็แบบผมก็รับมาเยอะๆแล้วก็ผมก็ปั่นช่วงนี้ผมไม่มีในหลังเนาะผมก็ปั่นหาเงินหาเงินแล้วก็ นั่นแหละแล้วผมก็เลยมีลูกค้าคนหนึงมันแบบงานมันแบบ Radiant top 10แล้วเขาอะให้ผมไปร้านแต่เปิดแอคแล้วผมก็แม่งผมยังไม่ได้ดีหลักผมก็เล่นในดีนี้แหละ ก็เล่นเล่นไปเรื่อยๆแล้วแบบ
คือยังไงนะคือยังไงนะมึงพูดใหม่ดิ
คือมันมีลูกค้าเขามาจ้างผมขึ้นจากอิมหนึ่งไป Radiant top 10
อ่าจากอิมหนึ่งไป
พอดี
Radiant top 10อ่า
ใช่แล้วมันเงินดีอะพี่ก็เลยแบบ
อ่า
ผมก็เลยรับแล้วผมก็เลยรอ คนขายดี
อ่า
ลงขายแบบพวกอีโร Radiant อะแล้วผมก็ซื้อมาทำตัวหลัก
อืม
แล้วทีเนี้ยผมรับลูกค้ามาแล้วผมก็รับเงินมาแค่มัดจำอะไรเงี้ยผมก็เล่นเล่นไปเล่นผมเล่นกับไอโยอ่ะพี่ไอโยไอเนี่ย ไอโยไอนิโกะ
อ่า
นี่แหละก็แบบก็ boost กันเสร็จปุ๊บผมก็ได้ระดับหนึ่งละแล้วผมอ่ะยังไม่ได้ ID หลักสักที
อืม
ผมก็เลยถามเขาว่าผมขอเปลี่ยนชื่อไปแข่งเอา ID เนี้ยไปแข่งได้ไหม
ทำไมถึงไม่ได้ ID หลักมึงอ่ะ
ก็ผมรอซื้อ ID หลักไงพี่หมายถึงว่ารอซื้อ ID ใหม่มาปั้นเป็น ID หลัก get ไหมพี่
มึงซื้อ ID ใหม่มาปั้นเป็น ID หลักแล้ว ID ที่มึงใช้แข่งทุกวันเนี้ย
คือ ID ลูกค้าพี่
ID ลูกค้า
ใช่ก็ผมถึงบอกไงว่านี่แหละความเหี้ยอยู่ตรงที่แม่งถ้าผมไปดูแม่งคนโดนแบนเต็มเลยแม่งโดนแบนเบฟไอ้เหี้ยผมก็แบบเหี้ยแล้วกูแบบ นี่แหละแล้วผมก็
ไม่แล้วถ้าเกิดไม่สมมตินะอ่ะอันนี้ในหลักถ้าเกิดแบบว่า
อ่า
เหตุผลน่ะคือมึงบอกว่ามึงเอารหัสลูกค้ามา boost ใช่ไหมเพื่อให้ขึ้น Radiant top 10ใช่ไหม
ใช่
อ่า แล้วมันโดนแบนเพราะเป็น ID ลูกค้าใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าเกิดลูกค้ามัน hack จริงๆมันจะจ้างมึง boost ทำเหี้ยอะไรวะ
พี่อันนี้ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้เลยแต่คือผมพอผมแบบโดนแบนปุ๊บผมส่ง ไปให้เขาเขาก็แบบเงียบเลยแล้วก็แบบไม่เป็นไรครับผมแบบเชี่ยอะไรวะเนี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ยเชี่ย ตอนแรกถามว่าคุณแบบอันนี้ป่ะใช่ผมโทรเลย
และ ID หลักที่เคยใช้อ่ะขายใช่ปะ
นายใช้แฮก นายอันนี้นายแกล้งเราปะเนี่ยแบบ
ไม่ถามนี่ถาม
จังปะเนี่ยเอามาให้กูโดนแบนหรืออะไร
แป๊บนึงนะ
บอกว่าขายทำไมไม่มีคนเข้าไปเล่นเลยอะ
โอเคพี่
เออแล้วอันนี้ไอ้ก๊อฟมันสงสัยว่าไอดีหลักอะที่มึงขายไป50,000อะ มึงขายไปใช่ไหม แล้วทุกวันนี้มันยังเล่นอยู่ปะ
ไม่รู้พี่ผมไม่รู้ผมไม่ได้ add เพื่อนหรือว่าอันนี้ไว้เพราะว่า
ไอ้ก๊อฟมันบอกว่าไอดีหลักที่มึงขายไปอะ มึงขายไปอะมันไม่มีคนเล่นเลย
จริงเหรอพี่แล้วมันอันนี้มามันยิงอันนี้ปะมันยัง
เออ
on ปะ
ไม่ on อะไรเลยไม่เล่นอะไรเลย
ไม่มันเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรอ่ะ ไม่มันเปลี่ยนชื่อเป็นอะไร
มันเปลี่ยนชื่อไปเลยนะซิกไมดักเหรอ
เออ
เออ
อ๋อ อันนี้ผมไม่รู้นะพี่อันนี้ผมไม่รู้
แต่ถ้าคนมันซื้อ
อ๋อ
ID ที่จะเอา skin ไปยังไงมันก็ต้องเล่นด้วยมันเลยแบบไม่สมเหตุสมผลที่ว่ามึงขาย ID ไปแล้วแบบว่ามันไม่มีคนเล่นอะ
หรอไอ้ก๊อฟมันบอกว่าคือลูกค้ามันซื้อไอดีไปที่มี skin เยอะ มันบอกว่ามันฟังไม่ค่อยสมเหตุสมผลที่ว่าเขาซื้อ skin แบบว่าซื้อรหัสที่มี skin เยอะไปอ่ะแต่เขาไม่ใช้เล่นอ่ะเขาซื้อไปทำไมวะ
ไออันนี้ผมไม่รู้พี่ แต่เดี๋ยววันนี้พี่อันนี้ผมจริงๆผมไม่รู้ว่าพี่กาให้พูดไหมแต่แบบพี่กาเขาส่งเรื่องไป Riot เดี๋ยวให้ถ้า Riot เขาตรวจสอบผมเดี๋ยวให้เขาตรวจสอบผม
โอเคโอเคโอเค
จะได้ แบบจะได้พูดว่าแบบผมแม่ง clean ไว้แบบ แล้วผมก็นั่นแหละผมก็โดน ไอ้วันนี้ก็แบบ ผมไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันวันนี้
อ่าโอเคโอเคโอเค
แต่แบบ แต่ผมอยากพูดแบบจริงใจจริงๆเว้ยแล้วแต่พี่แล้วแต่พวกพี่อะคือจริงๆอะผมก็ติดตามที่พวกพี่เว้ยแล้วแบบ ผมก็มีเสื้อมีอะไรคือผม
อืม
บอกไม่ถูกอะแต่แบบผมไม่อยากโดนด่าทั้งนั้นที่ผมแบบเฮียไอ้ดีหลังผมยังไม่โดนแบนเลยอะแบบผมก็
อ่า
ถ้าโดนมันก็ควรโดนเครื่องเดียวกันอะไรอย่างงี้ป่าวะพี่มันแบบไอ้เฮียมันก็ไม่ make sense อะแบบ บอกไม่ถูกอะ ก็เลยแบบ ผมตอนนี้ก็เลยแบบรอให้แบบสังกัดเขาแบบพร้อมแล้วแบบเขาชี้แจงทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเคจบเออแค่นั้นละ
แต่ว่าผมอยากอันนี้ผมพูดในฐานะแบบด้วยความที่เป็นแฟนคลับพวกพี่มาก่อนนะเว้ยจากใจเลยแต่ผมไม่มีทางใช้แฮกเว้ยพี่ไอ้เหี้ยผมไม่กล้าพี่เหี้ยชีวิตคนคนหนึ่งเลยนะเว้ย
อ่า กูก็ไม่รู้ว่ะไอ้เฮียกูก็
ไอ้ ว่าผมพูดผมเข้าใจอ่ะพวกพี่คงไม่เชื่อ
ไม่คือกูไม่รู้กูไม่สามารถเชื่อ ฮะ
ไม่กินเมื่อ2 เดือนก่อนดุมเดย์มันยังจ้างบูทแรงจากแรงโกขึ้นเรเดียนอยู่เลย
อะไรนะอ้าวแล้ว เนี่ย
เออพี่
มีคนบอกว่า
เคย
2-3 เดือนก่อนมึงยังเคยจ้างบูทแรงจากแรงโกอยู่เลย
อุ้ยก็เหี้ยแล้วพี่2-3 เดือนก่อนเลย2-3 เดือนก่อนผมเล่นใจดีตัวเอง What the fuck
หรอ
ใช่ผมเล่นแต่ ID ตัวเองพี่ก็จำได้2 เดือนก่อนผมยังเล่นกับพี่อยู่เลยหรือไม่จริงอ่ะผมจะไป boost ทำไมในเมื่อผมขึ้นเองได้ ไม่แต่ผมอ่ะเคยขึ้นผมเคยจ้าง boost ตอน act แรกอ่ะ
จ้างบูตอนแอคแรก
ใช่เพราะว่าผมไม่มีเวลาเล่นแล้วผมอยากไปแบบอิมสามแล้วผมจะขึ้น Radiant เองอะผมก็จ้าง boost ผมยังจำเพจจ้างได้อยู่เลย
จำเพจจ้างได้
จริงอันนี้ ถ้าใครถามผมก็ตอบเพราะว่าตอนนั้นอะผมไม่มีเวลาเล่น
เพราะว่ามึงไม่มีเวลาเล่น
ใช่พี่เพราะมันยังไม่ได้แบบเรียนออนไลน์ไงผมยังต้องไปเรียนคณะถึง5 โมง6 โมงอะไรอยู่มันเลยแบบไอ้เหี้ยขึ้นอิมสามก็ยากแล้วพี่ตอนนั้นอะ
คือเรื่องของเรื่องคือกูอยากรู้ว่าวันเนี้ยที่มึง เข้าไป scrim แล้วโดนแบนเนี่ยมึงโดนแบนไปกี่ ID
คืออย่างนี้พี่คือตอนนั้นที่โดนอ่ะมันโดนในดีลูกค้าใช่ไหมแล้วผมก็ไปยืมแล้วแบบพอโดนแบนผมเลยแบบกูโดนแบนได้ไงแล้วผมไม่รู้อ่ะว่ามันโดนฮาร์ดแวร์หรือโดนที่อะไรด้วย
อ่า อ่า
ผมเลยบอกว่าให้ไปหาไอกีไอดีมาเข้าแล้วผมก็เข้าสรุปแม่งน่าจะโดนแบบพ่วงอ่ะพี่ใช่ป่ะพอโดนแบนผมแม่งก็พ่วงเลย
สรุปโดนแบนสอง ID เลยเหรอ
ก็เอาเข้าไปเล่นนะพี่เข้าไปเล่นเข้าแบบเข้าไปเล่นจนเกือบจะจบแมตช์อ่ะแล้วมันก็ค่อยแบบเด้งอ่ะแล้วบอกว่าเออเนี่ย152แบบว่าโดนฮาร์ดแวร์แต่ ID นั้นไม่น่าโดน ID ที่เอาเข้าไปครั้งสอง
อ๋อคือเอา ID เข้าไปครั้งสองนี่คือโดนไหม ID นั้นอะคือมึงโดนแบน ID แรกเสร็จแล้วมึงเอา ID ที่สองไป scrim ต่อโดนปะ
ใช่ ไม่รู้พี่แต่มันเด้งหลุด
ไม่รู้แต่มันเด้งหลุด
ใช่มันเด้งหลุด
เออ
แต่จริงๆไม่รู้อ่ะอันนี้ผมขอโทษนะที่มาพูดแบบเล่าให้พี่ฟังแต่จริงๆพวกพี่กาก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปแบบพูดอะไรมากแบบ
อ่า
แต่นั่นแหละผมก็เลยรอว่าแบบให้แบบพี่เขาแบบพูดว่าเออผมบริสุทธิ์อะไรเงี้ย
พูฟว่ามึงบริสุทธิ์เอองั้นก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตกับทางสังกัดเขาพูฟแล้วกัน
ใช่พี่
เออ
ก็ เสียดายอยู่วันนี้ก็ นึกว่าจะได้เล่นกับพี่ก็แบบเชี่ยแบบ พูดไม่ถูกอ่ะแต่แบบ อันนี้ผมพูดจากใจเลยไหมเฮียมันถ้าเจอหน้าพี่ผมจะเดินไปหาพี่เลย
อ่าอ่าอ่า
จะแบบไม่แบบอันนี้ไม่โกรธพวกพี่เลยที่พวกพี่จะด่าผมอ่ะ
ไม่คือกูอยากรู้ความจริงอย่างเดียวว่ามันคือที่อะไรที่แบบว่าโดนแบนเนี่ย คือกูก็งงเพราะว่าจะมีแข่งแล้วอยู่ดี แล้วอยู่ดีแบบมาโดนแบนอะไรแล้วคือโดนแบนสอง ID อย่างเงี้ยคือแบบกูก็งงว่าเอ้ยทำไมวะมันเกิดอะไรขึ้น แล้วคือซึ่ง ที่แบบว่า ซึ่งที่แบบว่าแบบ ดูตามหลักตามเหตุตามผลน่ะคือ แบบว่าคนทุกคนเขาก็มีความคิดของเขาเองเขาก็ถามมาว่า เออถ้าเกิดรหัสนั้นน่ะมัน boost rank อ่ะแล้วคือรหัสนั้นมันใช้ hack อยู่แล้วอ่ะมันจะมาจ้างมึง boost ทำไม
ผมไม่รู้อ่ะพี่อันนี้แม่งผมยังหาคำตอบไม่ได้เลยทีมยังด่าผมเลยว่าทำไมพี่ไปรับงานแบบนี้วะ ผมก็แบบ ผมพูดไม่ถูกอะผมเสียใจว่ะพี่ตอนนี้คือแบบเนี่ยผมไม่ได้ทำเนี่ยอะไรผิดแต่แม่งโดน
เออก็นั่นแหละตามนั้นแหละก็คือถ้าเกิดมึงพูบอะไรได้มึงก็พูบแล้วกัน เออ
ขอบคุณครับ
อ่า
พี่หนุ่มว่าไงครับพี่หนุ่ม
ผลสรุปออกมาแล้วว่า
บ้าง
ตอนนี้กูเป็นพี่หนุ่มกรรชัยเหรอ
พี่หนุ่มว่าไงบ้างครับตอนนี้จากรายการโหนกระแส
ก็คือ ฮะ อุ๊ยใช่เหรอครับแบบพี่หนุ่มเหรอกูต้องอุ๊ยแบบพี่หนุ่มเหรอ
ใช่ ต้องเป็นแบบพี่หนุ่มเลยอุ้ย แล้วเดี๋ยวที่คุณพูดมานี่มันจะเป็นยังไงพูดอย่างนี้เลย
ไม่คือพูดง่ายๆเลยว่าตอนเนี้ย มันก็ บทพิสูจน์อะไรคือพวกผมก็ไม่สามารถพูดอะไรได้นะว่าเขาใช้แฮกจริงหรือว่าไม่ได้ใช้ มันก็ต้องเป็นทาง Riot ไอ้นี่มาแต่คือ ไอ้ก๊อฟมันก็มีเหตุผลของมันว่าเอ้า คือขายรหัสไป50,000 บาท
เสียงเทียดิพี่บัส
คนเอาไปเล่นเลยนะเว้ย
อ้าวเบอร์เสียงเพี้ยน
ใช่
คืออะไรนะ
ไปดู tracker ยังไม่มี
มันเลยไม่ make sense
อะไรนะไอ้กิ
คนเอาไปเล่นเลยนะเว้ย
คือมีคนขายรหัสไปแต่คือไม่มีคนเล่นเลยเหรอ
ไม่รหัสที่ขายไปอ่ะ tracker คือไม่มีคนเล่นเลยใครซื้อไปแล้วไม่เอาไปเล่นอ่ะ
ใช่ใช่
ยังมีเพื่อนเขาอยู่เลย
ตั้ง50,000เลย
อ่า
อ่ะแล้ว50,000ไม่รู้ว่าบัตรคนซื้อแล้วไม่เอาไปเล่นเลยเหรอ
เออมันก็น่าคิดอันเนี้ยตรงเนี้ย
อันนี้มันน่าคิดมาก
มันไม่แปลกเหรอวะว่ามันแปลกเลย
ไปตลาดนกฮูก
อืม
ไปต้องดิ
ไปปะผมไปด้วย อุ้ยแล้วเดี๋ยวทำไมลูกค้าใช้แฮกโดนแบนแล้วเขาจะจ้างบูธทำไมเนี่ย
เออแล้วก็ที่แบบว่า
พี่หนุ่มฝากถามมานะไม่ใช่ผมนะ พี่หนุ่มฝากถามมา
ที่แบบ ID ลูกค้า จ้างบูธอะแต่ทำไมถึงใช้แฮ็กด้วยอะ <laughs> ก็คือมันแปลกๆป่ะว่า
อ่า อดีตลูกค้าจ้างบูธทำไมถึงใช้แฮกด้วย
ไม่
แบบว่า
กูไม่แน่ใจ
ID
ส่วนกู
ว่า2 หรือ 3 เดือนก่อนนะแต่คือมันเคยจ้างบูธจากแหลงโก
ลูกค้า
แข่งเมื่อวานฟอร์มแรงมากพอกูมากดแรง5เกมติดแดงกำ
เว้ย
ไอ้ที่นี่บอกกูขายโปร ดูซะ match history กูเห็นไหม career กูอะดูซะ
โดนเบนเกม
ไอ้ก๊อฟ
ไอ้สัตว์
มึงฟันดิแฮกไม่แฮก
ก่อนหน้าไม่ขึ้นจอนะครับ ขึ้นจอคือต้องใช้เล่นปัจจุบัน
ไม่อยากพูดอะไรมันยังไม่
มึงดู
คือเรื่องนี้มีคนร้องมาตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
ชัวร์
ไม่เรื่องนี้นะกูบอกเลยว่าเอาผ้าอนามัยให้กูด่วนเลยกูจะมาซับเมนเนี่ยเมนใน career กูเนี่ย
ไม่คือไอ้ที่รำพูดไงมันแบบมัน
ผมไม่ได้พูดหนุ่มกรรชัยฝาก
ไม่มัน ไม่
ไอ้
ถาม
มึง
เราพูดเหรอ
มา
ไม่อ่านไงกูอธิบาย
อ๋อโอเค
ซิดนีย์ดักมันทำผมแบบคนไท
อยู่เพื่อนกูเคยโดนแบน
ถามมาไม่ใช่
ยหรือเปล่าครับ
ทำไมนะ
ผมเลย
ถ้าเป็นคนต่างชาติไม่น่าตั้งชื่อนั้นนะครับ
มาได้ไง
ทำไมนะ
ไอดีบูทมันไม่ควรโดนแบนเว้ย
แล้วทุก ไม่แล้วทุกวันนี้ไอดีนั้นยังมีคนเล่นหรือเปล่าไปเช็ค tracker มัน
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
ก็ยังไม่มีคนเล่นอีกเหรอแต่ซื้อไป50,000ไม่เอาไปเล่นเหรอเอาไปทำอะไร
เออ
ไม่เปิด rank ด้วยเหรอ
ไม่หรอกอาจจะซื้อไปแล้วแบบเอาไปอวดเพื่อนว่าแรงกูเท่านี้อะไรเงี้ยแต่แล้วเก็บไว้อะ
อวดเหี้ยมันต้องเปิด rank ใหม่ไม่ใช่เหรอ
ไม่แอบแบบแอบเก่าอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ
บัตรบูทมาทำไมอ่ะกูบูทพ่อมึงดิคุยมันเป็นชั่วโมงแล้วไอ้เหี้ยนี่ยังไม่เข้าใจเลย กูต้องพูดภาษาควายกับมึงไหม
ไอ้เหี้ย
โรดทูแรงทองแรงทองข้างล่าง
ไม่ใช่คือแล้วมันบอก คือ
สั่งก็ได้
เคยมีคนบอกไอดีเขาแบบเติมมีดแบบเยอะมากแบบขาดไม่กี่เล่มอ่ะ
ไอฟิล์มอยากโดนตบหรอวะ
ใช่
นึกออกปะ
ใช่ใช่
ไม่
แต่คือ
ไอดีกูก็เติมหมดเลยนะเว้ย
ก็ใช่แล้วคือเขาจะขาย50,000แต่คือเล่นไอดีใหม่เขาก็ไปเติมใหม่อยู่ดีคือถ้าเขาจะบอกเขาจะร้อนเงินไหนให้เขา50,000มาดูดิใครซื้อเอาหน้าคนซื้อมาดิ
ไม่ไม่
เอางี้เลย
มาดิโทษนะ แค่นั้นอะใครซื้อไป
กูขายรหัสกูตอนนี้เลย
เฮ้ยขายด้วย
เพราะว่าที่สันนิษฐานกันคือไอดีหลักโดนแบน มันไม่ใช่ขายงั้นใครซื้อเอาคนซื้อมาดิ
ฮะ อะไรนะ
ไม่ไอดีหลักไม่โดนแบนกี่
ไอดีหลักสรุปไม่โดนอ่ะซิกไมดักอะนะ
กูซื้อ 100 กูซื้อ 20
ใช่ยังไม่โดน
เออเมื่อกี้ทางบ้านเขาถามเข้ามาครับสอบถามเข้ามาว่าซิกไมดักนี่มัน
ไปซื้อกับพ่อมึงนะ
กูอยู่กับควายมา2 เดือนละ
เป็นคำผวนฝรั่งผวนเป็นไหมครับ
ซิกไมดัก
อันนี้ทางบ้านถามเข้ามา
ซิกไมดักก็แปลว่า
นั่นแหละ
ซักไมดิกอ่ะ
เอ้ยพี่บาสอย่าเพิ่งพูด
เออ
อ๋อโอเค
เออ
ฝรั่งฝรั่งควรคำเป็นปะ
นั่นแหละอันนี้ทางบ้านถามมานะครับผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยทางบ้านถามมา
คนไทยเปล่า ใครเขาบอกใครซื้อ
ไม่คื
ยูโรซิงมาดาซาราดี
อนั่นแหละก็คือผลสรุปแล้วว่า ทุกคนก็รอให้เขามาพูฟ เหตุผลของตัวเอง เอ้ยฝรั่งดองเฮียอะไรอีกอะ
เฮ้ยเป็นไรพี่เอ็ม
นั่นแหละก็คือเดี๋ยวให้เขามาพูฟทางเหตุผลของเขาเองนะครับรอดูทางสังกัดกับเจ้าตัวมา
พอแล้วอย่าเพิ่งโซ่ขาด
ใช่ใช่อย่าเพิ่งไปใส่เลย
พูดคุยเอง อย่าเพิ่ง
จริง
ใจเย็น
ไปตัดสินใจ
ครับจริง
แล้วสรุปช่องหาเจอไหมเนี่ยมึงหาช่องเจอไหมมึง
อะไร
ไม่เจอโอซี
มีช่องแล้วทวิตอะ
ไอ้บัตตูเป็นสิวไอ้บัตตูเป็นสิว
ดูมเดย์ปะ เออลำหาช่องเจอปะ
ไม่รู้ครับผมไม่ค่อย
ลองหา
นั่นแหละครับ
รู้เท่าไหร่
สิ
ไอ้ลำร้อง
ก็คือ
ไม่รู้ช่อง
รัวๆไอ้ลำร้องรัวๆเฮ้ย
ผมไม่อยากยุ่งกับคนนี้
นั่นแหละก็คือผล
ไอ้เหี้ย
เออไอ้ลำร้อง
สรุปแล้วว่า
ไอ้ลำร้องทุก
รัวๆเลยอ่ะ
ผมไม่เคยล้อเขาเลย
วันเลย
เดี๋ยว
เรื่องอะไรอ่ะผมล้อแค่ว่าเรื่อง skin snipe
ให้เจ้าตัวเขามาพูฟเองดีกว่า
แค่นั้นเอง
<laughs>
เราอย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรเลยจริงๆ
นี่ไงมีคนพิมพ์ช่องแล้วเนี่ยไง
ไหนช่องไหน
มีคนหาช่องเจอปะ
เจอไหมอ่ะ
เออขอลิงก์ช่องหน่อยดิ
นี่ไง
ดูเบลซีก็ยังเจอนี่ใครบอกไม่เจอนี่
นี่ไงพี่กอบ
รหัสเก่าน้องขายไป 50,000ครับรหัสเก่า
เจอ ไม่รู้
เจอ
น้องขายไป 50,000ครับบอก
ไม่รู้ถาม
ขอบคุณสำหรับกิฟต์ซับนะครับขอบคุณมากๆเลย
ช่องยังอยู่เลย
เดี๋ยวมึงจะโดนกูนะไอฟิล์ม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 
พี่ต้องโทรหาเลยวะเหี้ยเราเกิน
เจ้าหนุ่มกัญชัย
ฟิล์มฟิล์มฟิล์ม
โหนกระแส กำลังดังเลยพี่วัดบอก
น้องไหน น้องไหน
เนี่ยมันขายดีได้ขนาดนั้นกูอยากขายวะ อยากเลิกเล่นแล้ว
ไม่ซื้อหรอกสมเพชไอดีขยะ
ไม่มันจำนวนสกิน อุ๊ย พูดแรงไปน้องไอ้เหี้ยไอดีกูใช่ไหม
มันบอกมีคนบอกว่า 50K มากกว่าชีวิตมึงอีกไอควายบัส
อุ๊ย 50K มากกว่าชีวิตกูอีกเลยไอ้ควายบัต
อุ้ย
มึงรู้ไหม
หมด
50K มากกว่าชีวิตกูใช่ไหมแต่แม่มึงนะ500อ่ะมึงคิดดูดิ ไอ้เหี้ย
<laughs>
ทำไมถูกจัง
เฮ้ยมีคนพิมพ์อะไรเหมือนกันนะพิมพ์ว่าท้าย
แบงค์พันมีทอนแค่นั้นแหละ งงกัน ขอโทษขอโทษพูดแรงไป
แต่ก็รอเขาออกมาชี้แจงปะ
ใช่ครับอย่าเพิ่งไปถาม
รอเขา พูดแหละ
ครับ
รอทางเขาออกมาแต่ถ้าเกิดมึงอยากถามเหตุผลอะไรมึงก็ไปดูไลฟ์สดของเขาแล้วก็ถามเขาแล้ว
ใจเย็นนะครับ
รักพี่บัสค่าน้อย
กัน
ก็มาดิวัยรุ่น
กว่า 3
เอ้า
มาดิมาเลย
ใช่ใช่
บัตแรงจริงอะไรอ่ะบูทมาเท่าไหร่ ไม่มึงเข้ามากับกูตอนนี้อะไรมึงอะ อะไรนะบัตแรงจริงอะไร
โอ้ยใคร
มึงอยากรู้เปล่าว่ากูยิงยังไง
พิมมี่โปรครับพิมมี่โปรครับไอ
แต่กูไม่ค่อยอยากโชว์มึงหรอก
เฮียเนี่ยไอเพื่อนพิมมี่เนี่ย
ไม่มึงฟังกูแต่กูไม่ค่อยอยาก
คิวเนี่ยไอคิวนะ
เออเพื่อนไอคิวเนี่ยไอเฮียนี่มาปะอีกแล้ว
โชว์มึงหรอกเพราะกูยิงในแข่งอย่างเดียว
ผมเห็นหน้ามันนะนายคิวมันหล่อมากบอกให้
แค่นั้นแหละ กูยิงในแข่งเดียวแค่นั้นแหละ
น้องผมเอง
เรื่องอะไรกับใครก็คือมีการโดนแบนของทางทีมที่จะ เจอวันนี้
เวลาหมูไม่ขาดละหมาดไม่เคย
ใส่โนโฮลุยนะครับแต่คือก็
ไปล่ามหมูไม่ขาดละหมาดไม่เคยไอ้สมบัติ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 
คนดูถึงหมื่นในบัสเปิดตูดโชว์ครับ อีก700 คน
โอ๊ย ใจเย็นครับผม ไม่เปิดครับวันนี้ ก็คือ เกิดเหตุการณ์ที่อะไรไม่รู้แต่กูไม่เกี่ยวแค่นั้นแหละ
มึงไม่เกี่ยวเฮียมึงเปิด stream โทรหามัน
อ๋อเหรออ๋อกูเอง
มึงไม่เกี่ยวมึงบอกไปได้ เฮีย
กูเห็นอะไรไม่รู้
กูแบบอุ้ยเฮียบัสกล้าโทรหาเลยเหรอวะ
ไม่คือมันเคยมาโทรมาหากูเรื่องอะไรพวกเนี้ยแล้วตอนนั้นที่มันมีปัญหากับอะไรวะคนในทีมกูก็โทรไป ถามว่า
50,000 ทำให้มึงเลิกหม่งได้กูยอมจ่ายวัดสมบัติ
มีอะไรกัน
คนในทีมมึงคือใครอะ
คนในทีมกูคือไอ้ลำ
แต่เคยได้ยินมาว่าคนในทีมเขาบอกว่า เนี่ยเพื่อนร่วมทีมผมคนนี้ 80% เนี่ยแต่ก็ยังอยู่ทีมเดียวกัน
ใคร
ใคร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 
ไอเอ็ม
ใคร
พี
โอ้โหกูไม่เคยอยู่
โอ้โห
ติด
ไม่เคยอยู่
เฮีย
100K เอามีดปาดคอไอ้ลำเอ้า
พิมพ์มั่วไปก่อน
ไม่อะ
ของไอ้ขอแทงคอเลย
ไม่ครับคืออันนั้นเป็นพ่อไอ้ลำครับไอซิดครับที่ใช้มีดปาดคอ
มีขายโปรบินปะไอ้สัตว์สมบัติ
ไม่ไอคนพิมพ์มาพี่จดชื่อไหมผมเดี๋ยว ตอนนี้เลย
ไอ้บัส10,000 คนถอดเสื้อ
ถอดเสื้อทำเหี้ยอะไรล่ะเย็ดแม่เดี๋ยวโดนแบนอีกสัตว์
รับเปล่า เหี้ย